ยินดีต้อนรับคุณครูและนักเรียน รับชมวีดิทัศน์แนะนำการเข้าใช้งานระบบกิจกรรมชุมนุม โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มขั้นตอนการเข้าระบบกิจกรรมชุมนุมกันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนเข้าเว็บไซต์ club.kkw.ac.th ขั้นตอนที่ 2 กดเมนูนักเรียนเข้าสู่ระบบ ในการเข้าสู่ระบบนักเรียนจะต้องกรอกข้อมูลคือ รหัสบัตรประชาชน 13 หลัก โดยไม่เว้นวรรค และรหัสนักเรียน จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จะปรากฏหน้าจอหลักของนักเรียน นักเรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ด้านบนของหน้าจอหลักค่ะ ขั้นตอนที่ 4 คลิกเลือกชุมนุม จะปรากฏรายชื่อชุมนุมที่สามารถเลือกได้ทั้งหมดตามรายการข้อมูลที่เห็น หากนักเรียนรู้ชื่อชุมนุมที่ต้องการเลือกแล้ว สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อชุมนุมในช่อง Search ได้เลยค่ะ แต่หากนักเรียนต้องการทราบรายชื่อชุมนุมทั้งหมด ให้กดคำว่า Show จากนั้นเลือกจำนวน 100 entries จะปรากฏชุมนุมทั้งหมดค่ะ รายการที่ปรากฏ Taken คือจำนวนนักเรียนที่ลงทะเบียนชุมนุมแล้ว Total คือจำนวนนักเรียนที่เปิดรับค่ะ ขั้นตอนที่ 5 คลิกเลือกชุมนุมที่ต้องการ สมมุติว่าต้องการเลือกชุมนุมการถ่ายภาพและภาพยนตร์สั้นม.ต้น ให้คลิกที่รูปดินสอหลังชื่อชุมนุม ก็จะถือว่าเราได้เข้าร่วมชุมนุมนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ตรวจสอบการลงทะเบียนชุมนุม ในกรณีที่นักเรียนต้องการตรวจสอบผลการลงทะเบียนชุมนุมของตนเอง ให้มาตรวจสอบข้อมูลชุมนุม โดยคลิกชุมนุมที่ลงทะเบียน จะปรากฏชื่อของนักเรียนที่ลงทะเบียนสำเร็จในชุมนุมนั้นๆค่ะ เมื่อพบชื่อตัวเองแล้ว นักเรียนก็สามารถกดออกจากระบบได้เลยค่ะสำหรับนักเรียนที่เปลี่ยนใจ อยากจะเลือกชุมนุมอื่น ให้คลิกที่รูปดินสอหลังชุมนุมที่ต้องการเลือกได้เลยค่ะ เมื่อปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างครบถ้วนแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุมค่ะสำหรับคุณครูที่ปรึกษากิจกรรมชุมนุม ให้เข้าไปที่เอกสารสำหรับครู คลิกแบบบันทึกรายงานผลกิจกรรมชุมนุมโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน หากคุณครูต้องการให้แสดงรายชื่อชุมนุมทั้งหมด ให้เลือกโชว์ แล้วเลือกจำนวน 100 entries จะปรากฏรายการชุมนุมทั้งหมด หรือพิมพ์คำที่ต้องการค้นหาในช่อง Search ค่ะ หากต้องการให้แสดงระดับชั้น กดลูกศรที่คำว่า ระดับชั้น จะแสดงข้อมูลม.ต้นหรือม.ปลายค่ะ หลังชื่อชุมนุมจะปรากฏรายการเอกสารรายงานผลกิจกรรมชุมนุม 4 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 หน้าปก ปฏิทินดำเนินกิจกรรม ข้อมูลกิจกรรมชุมนุม และข้อมูลกรรมการชุมนุมค่ะ ส่วนที่ 2 แบบบันทึกเวลาการเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุม ส่วนที่ 3 แบบบันทึกกิจกรรม และส่วนที่ 4 แบบประเมินความพึงพอใจต่อกิจกรรมชุมนุมค่ะ นอกจากนี้ คุณครูยังสามารถดาวน์โหลดรายชื่อนักเรียนในชุมนุมของตนเอง โดยคลิกรูปกระดาษหลังชื่อชุมนุมค่ะ และสามารถดาวน์โหลดรายชื่อนักเรียนแยกตามห้องเรียน โดยการคลิกรูปดวงตาหลังชั้นเรียนนั้นๆค่ะ หากมีข้อซักถาม สามารถสอบถามข้อสงสัยได้ที่แฟนเพจ Facebook KKW Club แล้วพบกันค่ะ